ที่บ้านของใครหลาย ๆ คนอาจจะมีนาฬิกาแบบลูกตุ้มใช้ แต่สำหรับคนที่ไม่มี อย่างน้อยทุกคนคงจะเคยเห็นนาฬิกาแบบนี้มาบ้างนะครับ นอกจากเข็มสั้นเข็มยาว และหน้าปัดตัวเลขบอกเวลาแล้ว ส่วนประกอบที่เด่นของนาฬิกาชนิดนี้คือ ลูกตุ้มที่แกว่งกลับไปกลับมาครับ นักเรียนคิดว่าลูกตุ้มนี้แค่ประดับให้นาฬิกาดูสวยงามเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า หรือมีอะไรมากกว่านั้นครับ นอกจากลูกตุ้มนาฬิกา ยังมีการแกว่งของวัตถุอื่น ๆ ที่เราอาจเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน
เช่น การแกว่งของชิงช้า
แม้แต่การเดินของคนเรายังเทียบได้กับการแกว่งของลูกตุ้ม คือการแกว่งของท่อนขามีส่วนคล้ายกับการแกว่งของลูกตุ้มครับ
ลีออง โฟคอลต์ได้สาธิตการหมุนของโลกโดยชุดการแกว่งอย่างง่าย เครื่องมือนี้จึงมีชื่อตามชื่อของเขาครับ คือโฟคอลต์เพนดูลัม
ครับที่พูดมาเสียยืดยาว นักเรียนคงพอเดาออกนะครับว่าวันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องการแกว่งของวัตถุรูปทรงต่างๆ กัน โดยทั่วไปวัตถุที่แกว่งหมายถึงวัตถุอะไรก็ได้ เช่นอาจจะเป็นก้อนมวลผูกติดกับเชือกเบา เป็นแผ่นวัตถุ หรือจะเป็นวัตถุรูปทรงสามมิติ วัตถุเหล่านี้จะถูกแขวนอยู่บนแกน ซึ่งเรียกว่าแกนหมุน และแขวนอยู่ภายใต้สนามของแรงใด ๆ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างว่าเป็นสนามของแรงโน้มถ่วง ก็คือจะมีค่าความเร่งที่แรงโน้มถ่วงเป็น g เท่ากับ 98 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และมีทิศชี้ลงสู่พื้นโลกตั้งฉากกับพื้นโลกนั้นด้วย
วัตถุที่เราพูดถึงนี้เป็นวัตถุเกร็ง ซึ่งเป็นระบบอนุภาคที่ระยะระหว่างอนุภาคทุกคู่ไม่เปลี่ยนแปลง
ในชีวิตจริง วัตถุที่ประมาณได้ว่าเป็นวัตถุเกร็ง คือของแข็งนั่นเองครับ วัตถุทั่วๆไป จะมีจุดที่เหมือนกับน้ำหนักทั้งหมดไปรวมที่จุดนั้น และเมื่อคิดถึง torque ที่เกิดจากน้ำหนักแต่ละส่วนรอบจุดนี้จะเท่ากับศูนย์จุดดังกล่าว เรียกจุดศูนย์ถ่วง หรือ Center of Gravity เรียกย่อๆว่าจุด CG ของวัตถุสำหรับวัตถุบางชนิดจุด CG อาจจะเปลี่ยนที่ได้เมื่อเทียบกับตัววัตถุเอง เช่น การเคลื่อนไหวของคน แต่วัตถุแข็งเกร็งจะมีจุด CG คงที่ คืออยู่ที่ใดที่หนึ่งไม่มีการย้ายที่ไปไหน บทเรียนในวันนี้จะจำกัดเฉพาะกรณีการแกว่งของวัตถุเกร็งครับ
แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุหรือน้ำหนัก W ของวัตถุ นิยามเป็นเวกเตอร์ W เท่ากับ m คูณด้วยเวกเตอร์ g เมื่อเวกเตอร์ g คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง จะเห็นว่าน้ำหนักมีทิศเดียวกันกับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง และแน่นอนครับว่าต้องผ่านจุด CG ของวัตถุ เมื่อนำวัตถุแขวนบนแกนหมุน วัตถุจะวางตัวนิ่ง โดยแนวเส้นตรงที่ลากจากจุดแขวนถึงจุด CG จะวางตัวในแนวความเร่งจากแรงโน้มถ่วงของโลก เช่นเดียวกับน้ำหนัก W จะเห็นว่าเมื่อวัตถุแขวนอยู่นิ่ง และให้จุด O เป็นจุดแขวน เส้นตรง OCG จะเป็นเส้นตรงเดียวกันกับเวกเตอร์น้ำหนัก W เราเรียกแนวเส้นตรงที่ลากผ่านจุด O และจุด CG ในขณะนี้ว่าแนวสมดุล และตำแหน่งของจุด CG ที่อยู่บนแนวสมดุลนี้เรียกว่าจุดสมดุลของวัตถุ เมื่อแนวเส้นตรง OCG ทำมุมเซตากับแนวสมดุล หรือ CG ออกจากจุดสมดุล และไม่มีแรงอื่นมายึดไว้ วัตถุจะพยายามหมุนให้แนวเส้นตรง OCG กลับสู่แนวสมดุล หรือให้จุด CG กลับสู่ตำแหน่งสมดุลนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดทุกครั้งที่จุด CG ออกจากแนวสมดุล แต่ในขณะที่ CG กลับสู่แนวสมดุลแล้ว แทนที่วัตถุจะหยุดหมุน วัตถุกลับหมุนให้จุด CG ออกจากแนวสมดุลขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วหมุนกลับมาสู่ตำแหน่งสมดุลอีกครั้ง เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ อาการแบบนี้ของวัตถุเรียกว่าการแกว่งของวัตถุนั่นเอง และวัตถุที่แกว่งนี้เรียกว่าตัวแกว่ง การที่ตัวแกว่งพยายามกลับสู่สมดุลเมื่อจุด CG ออกจากจุดสมดุล และเมื่อกลับสู่สมดุลแล้ว และยังเคลื่อนที่ต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง โดยไม่หยุดนั้น อธิบายได้ดังนี้ ถ้าเราดึงตัวแกว่งให้แนว OCG ทำมุมเซตาศูนย์กับแนวสมดุลในทิศทวนเข็มนาฬิกาแล้วปล่อย ในขณะที่ปล่อยตัวแกว่งจะมีอัตราเร็วเชิงมุมเป็น0และมีทอร์กของน้ำหนักขนาด L mg sin เซตา0กระทำต่อตัวแกว่งในทิศตามเข็มนาฬิกาทำให้เกิดความเร่งเชิงมุมในทิศเดียวกัน แสดงว่าตัวแกว่งจะมีความเร็วเชิงมุมในทิศตามเข็มนาฬิกา คือแนว OCG จะหมุนเข้าหาแนวสมดุล เมื่อตัวแกว่งแกว่งลงมาจากจุดเริ่มต้น จนแนว OCG ทำมุมกับแนวสมดุลเป็นเซตาซึ่งมีค่าน้อยกว่าเซตาศูนย์ทอร์กของน้ำหนักจะน้อยลง คือเท่ากับ L mg sin เซตาแต่ทิศยังคงเหมือนเดิม เมื่อจุด CG กลับสู่สมดุล คือมุมเซตาเท่ากับ0ทอร์กที่กระทำต่อวัตถุจะเท่ากับ0ด้วย แต่ขณะนั้นวัตถุมีอัตราเร็วเชิงมุม และมีทิศการหมุนตามเข็มนาฬิกา และเนื่องจากวัตถุมีโมเมนต์ความเฉื่อย ซึ่งเป็นสมบัติความเฉื่อยของวัตถุ เป็นสมบัติที่จะรักษาสภาพการหมุนเดิม หรือต่อต้านการเปลี่ยนแปลงการหมุน ดังนั้นตัวแกว่งเมื่อแกว่งถึงตำแหน่งสมดุลที่มีความเร็วเชิงมุมไม่เป็นศูนย์ตัวแกว่งนี้จะยังคงแกว่งต่อไปในทิศของความเร็วเชิงมุม เมื่อจุด CG เลยแนวสมดุลไปทางด้านซ้าย ทอร์กของน้ำหนักขนาด LMG sin เซตาจะมีทิศทวนเข็มนาฬิกา คือพยายามทำให้วัตถุหมุนในทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง ซึ่งตรงข้ามกับทิศของความเร็วเชิงมุมของตัวแกว่งในขณะนั้น ดังนั้น torque นี้จะทำให้ตัวแกว่งหมุนช้าลงจนหยุด และจะทำให้ตัวแกว่งหมุนกลับสู่สมดุลเหมือนกับช่วงแรก และเหตุการณ์จะซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะสังเกตได้ว่าสำหรับการแกว่งตำแหน่งเชิงมุมเซตามีทิศหมุนออกจากแนวสมดุล แต่ tau หรือ torque จะมีทิศหมุนเข้าหาแนวสมดุล คือทิศของ torque tau จะมีทิศตรงข้ามกับการกระจัดเชิงมุมเซตาเสมอ
เมื่อสังเกตการแกว่งของวัตถุ จะสังเกตเห็นได้ว่า วัตถุนั้นมีการหมุนรอบแกนหมุน กลับไปกลับมา ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัวของการเคลื่อนที่แบบแกว่งของวัตถุทุกชิ้น
ตัวแกว่งแต่ละตัวจะมีลักษณะเฉพาะตัวของมันเอง 2 ประการ คือมุมกว้างที่สุดในการแกว่งที่เรียกว่าแอมพลิจูดของการแกว่ง และเวลาในการแกว่งครบ1รอบ หรือคาบของการแกว่งแอมพลิจูดสัมพันธ์กับพลังงานของตัวแกว่ง ส่วนคาบการแกว่งซึ่งเป็นปริมาณที่บอกว่าตัวแกว่งนั้นแกว่งเร็วหรือช้า จะสัมพันธ์กับสมบัติ 2 ประการของตัวแกว่ง ก็คือสมบัติความเฉื่อยและแรงคืนตัวของระบบนี้ การทำให้ตัวแกว่งมีแอมพลิจูดค่าหนึ่ง เราต้องป้อนพลังงานจำนวนหนึ่งให้กับตัวแกว่ง ทำได้โดยออกแรงดึงตัวแกว่งให้จุด CG ของตัวแกว่งออกจากแนวสมดุล ซึ่งจะทำให้จุด CG อยู่สูงกว่าขณะอยู่ที่สมดุล แรงที่ออกนี้กลายเป็นงานในการทำให้จุด CG อยู่สูงขึ้น นั่นคืองานกลายเป็นพลังงานศักย์นั่นเอง แต่ถ้าออกแรงหรือทำงานให้กับตัวแกว่งมาก จุด CG จะอยู่สูงยิ่งขึ้น คือมีพลังงานศักย์สะสมในตัวแกว่งมากขึ้น ตำแหน่งของ CG จะสัมพันธ์กับมุมที่แนวของ OCG กระทำกับแนวสมดุล ซึ่งก็คือแอมพลิจูดของการแกว่ง ดังนั้นพลังงานที่สะสมในตัวแกว่งจึงเป็นสัดส่วนโดยตรงกับแอมพลิจูด ความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับโมเมนต์ความเฉื่อยของระบบ และ torque คืนตัว โดยทั่วไปมีสูตรที่ค่อนข้างจะซับซ้อน แต่สามารถอธิบายในเชิงคุณภาพได้ดังนี้ เมื่อปล่อยตัวแกว่งจากหยุดนิ่ง ตัวแกว่งจะเริ่มแกว่งกลับสู่สมดุลด้วย torque ที่เกิดจากน้ำหนักของมันเอง ตามที่ได้กล่าวถึงในตอนต้น ถ้าตัวแกว่งมีโมเมนต์ความเฉื่อยมาก จากกฎการหมุน tau เท่ากับ I alpha ตัวแกว่งจะมีความเร่งเชิงมุมน้อย และความเร่งเชิงมุมน้อย จนเป็นศูนย์ที่ตำแหน่งสมดุล ดังนั้นถ้าปล่อยตัวแกว่งจากหยุดนิ่ง อัตราเร็วของตัวแกว่งจะเพิ่มขึ้นไม่มากทำให้ใช้เวลาในการเคลื่อนที่จากจุดที่ปล่อยถึงจุดสมดุลมีค่ามาก และเมื่อตัวแกว่งเคลื่อนพ้นแนวสมดุลไปอีกด้านหนึ่ง ทอร์กจากน้ำหนักจะกลับทิศ คือจะตรงข้ามกับความเร็วเชิงมุมทำให้ตัวแกว่งมีความหน่วง ซึ่งมีขนาดไม่มาก เนื่องจากตัวแกว่งมีโมเมนต์ความเฉื่อยมากนั่นเอง ดังนั้นกว่าที่ตัวแกว่งจะแกว่งช้าลงจนหยุดต้องใช้เวลามาก หลังจากนี้ตัวแกว่งจะแกว่งกลับทางไปสู่จุดเริ่มต้น จากที่กล่าวมาสรุปได้ว่า ถ้าวัตถุมีโมเมนต์ความเฉื่อยมาก คาบการแกว่งจะมากด้วย คือวัตถุจะแกว่งช้า ถ้าตัวแกว่ง2ตัวมีโมเมนต์ความเฉื่อยเท่ากัน แต่มี torque ต่างกัน เมื่อพิจารณาจากกฎการหมุน tau เท่ากับ I alpha จะเห็นว่าตัวแกว่งที่มี torque กระทำมากกว่า จะมีขนาดความเร่งเชิงมุมมากด้วย นั่นก็คือจะมีอัตราเร็วเชิงมุมมากกว่า ในตอนที่แกว่งกลับสู่สมดุล และในทางตรงข้าม ขณะที่แกว่งออกจากแนวสมดุล ตัวแกว่งจะมีความหน่วงมากด้วยเช่นกัน แสดงว่าวัตถุจะถูกชะลอให้หยุดหมุนได้อย่างรวดเร็วทำให้สรุปได้ว่า การแกว่งที่มีแรงคืนตัวมาก จะมีคาบการแกว่งน้อย คือจะแกว่งเร็วนั่นเอง สำหรับสูตรความสัมพันธ์ในเชิงปริมาณนั้น เราสามารถหาได้เฉพาะกรณีการแกว่งอย่างง่าย คือการแกว่งที่ torque มีขนาดแปรผันตรงกับขนาดของการกระจัดเชิงมุม และมีทิศตรงกันข้าม คือ tau เท่ากับลบแคปปาเซตา หรือในรูปของความเร่งเชิงมุม อัลฟาเท่ากับลบโอเมก้ากำลังสองเซตาเมื่อโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนคาบ ตัวอย่างการแกว่งอย่างง่ายสุดก็คือการแกว่งของวัตถุมวล m ที่ผูกติดกับปลายเชือกเบา เรียกระบบนี้ว่าลูกตุ้มอย่างง่าย หรือ Simple Pendulum ซึ่งมีค่าเป็น t เท่ากับ2 พาย square root L ส่วน g เมื่อ L คือความยาวเชือก และ g คือความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดของโลก การแกว่งอย่างง่ายอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ การแกว่งของลูกตุ้มกายภาพ หรือ Physical Pendulum ซึ่งมีคาบสัมพันธ์กับปริมาณที่เกี่ยวข้องดังนี้ คือ t เท่ากับ2 พาย square root mgl ส่วนด้วย i โดยที่ m ก็คือมวลของเพนดูลัม g คือความเร่งเนื่องจากแรงดูดของโลก L คือระยะจากจุดแขวนถึงจุดศูนย์กลางมวลของเพนดูลัม และ I ก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยรอบจุดศูนย์กลางมวลของเพนดูลัม โดยสรุปวัตถุที่เราเห็นว่ามันแกว่งอยู่ทั่วๆไปนะครับ มันแกว่งได้เพราะว่า จุดศูนย์ถ่วงของวัตถุนั้น ออกจากแนวสมดุลไปนะครับ การที่จุดศูนย์ถ่วงออกจากแนวสมดุลไปนี้ มันทำให้เกิด torque ของน้ำหนักของวัตถุนี้เองนะครับ ซึ่งน้ำหนักคือผ่านจุดศูนย์ถ่วง torque นี้จะมีทิศทำให้วัตถุเนี่ยกลับสู่ตำแหน่งแนวสมดุล เมื่อวัตถุกลับถึงแนวสมดุลแล้วเนี่ยวัตถุสามารถเคลื่อนที่ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ทั้งนี้เพราะว่า วัตถุนี้จะมีสมบัติอีกอย่างเรียกว่าโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับโมเมนต์ความเฉื่อยตัวนี้มันจะรักษา สภาพการเคลื่อนที่นะครับ เมื่อวัตถุมีความเร็วเชิงมุมก็จะสามารถเคลื่อนที่ขึ้นไปได้อย่างที่ว่านะครับ ปริมาณที่กำหนดลักษณะการแกว่งนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ปริมาณ ปริมาณหนึ่งก็คือเรียกว่าแอมพลิจูดของการแกว่ง ซึ่งแอมพลิจูดของการแกว่งนี้เนี่ย มันหมายถึงมุมแกว่งที่ไปไกลที่สุด หรือว่าระยะที่วัตถุนั้นแกว่งไปได้ไกลที่สุดนั่นเองครับ แอมพลิจูดของการแกว่งนี้เกี่ยวข้องกับพลังงาน ถ้าเกิดแอมพลิจูดการแกว่งนี้กว้าง นั่นหมายความว่าพลังงานจะสูงนั่นเองครับ ถ้าแอมพลิจูดต่ำพลังงานก็จะต่ำ อีกปริมาณหนึ่งก็คือคาบของการแกว่งนะครับ คาบการแกว่งนี้เกี่ยวข้องกับสมบัติ 2 ประการ ประการแรกก็คือเกี่ยวกับโมเมนต์ความเฉื่อย อีกประการหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ torque คืนตัวของระบบนะครับ ถ้าวัตถุมีโมเมนต์ความเฉื่อยสูงนะครับ คาบการแกว่งจะสูงตามไปด้วย นั่นหมายความว่าวัตถุนั้นจะแกว่งช้าเองถ้าเกิดมีโมเมนต์ความเฉื่อยมาก อีกอันหนึ่งก็คือถ้า มี torque คืนตัวมากนะครับ เราพบว่าคาบการแกว่งก็จะน้อย นั่นหมายความว่าถ้าวัตถุหรือระบบนี้นะครับระบบการแกว่งมี torque คืนตัวสูงนะครับ มันจะแกว่งเร็วนะครับงั้นทั้งหมดนี้ก็คือบทเรียนที่เราเรียนมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ